พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมแล้วไปเลย
ไม่ตรงนี้นะแล้วก็ดูตาม
ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไปแค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น
ดังๆเด้อ
เท่านั้น แค่อยากจะรู้ว่าตรง
ไปนะลูก
ไหน ตรงไหน
อยู่ไหน
ฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมให้ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่โทรมาหาเธอคนมาแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรเธอแค่ กลัวเธอไม่สบายเท่านั้น
ไม่เป็นไร ต่อเลยต่อเลย
แต่ว่า เธออยู่นั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างทางเธอนั้นมีเขาใช่ไหม และคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ตรงไหน
ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
ร้องดังๆได้เลยลูก
เท่านั้ เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าฮะตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างทางเธอนั้นมีเขาใช่ไหม และคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าถ้าหาก เธอยิ้ม
ไม่ได้ต้องต่อสิลูกไม่เกี่ยว
โอเค เอาล่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะ กลับมาที่เนื้อเพลงของเราหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่า คุณครูโอเค กลับมาที่เนื้อเพลงของเรานะคะที่รัก เฮ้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  เนื้ออ้าวไปไหนอ่ะ อ้าวหายหาย โอเค เนื้อเพลงมาแล้ว น้องเห็นหน้าจอไหมคะ
เห็นค่ะ
โอเคเห็นนะคะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณครูจำได้ว่าเราเขียนตัวเลขไว้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ4 5
ตอบเป็นเสียงนะลูกเพราะว่าคุณครูจะไม่รู้ว่าหนูพยักหน้าสาว
6 7 เอ้ยไม่ใช่
ไม่น่า
ผิดผิดผิด
ตอบก็คือตอบ
ผิดผิดผิด อันนี้คืออะไรนะ
ตอบสักหน่อย
อันนี้คือเลขอะไรนะ ท่อนนี้คือเลขอะไรคะ
3ค่ะ
เลข3นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วอันนี้คือ6ใช่ไหมคะ
6
โอเค คุณครูอยากให้น้องเพอร์ลี่ เขียนด้านข้าง ตีเส้นลงมาแบบนี้ ฟืบ ฟืบสักกี่ช่องดีวิ สมมุติว่า3ช่อง แล้วก็แบ่งครึ่งแบบนี้ ไม่ใช่แบ่งครึ่งหรอก ขีดขั้นเอาไว้ ทำยัง ให้เวลานับ1 ถึง 5นะ เจงต้องขีดเสร็จนะ เจงขีดเสร็จแล้วเจงยกมือนะ 1
ตรงแนวนอนตรงขีดกั้นขีดกี่ช่องกี่บรรทัด
1 2 3 4เส้นอ่ะ4เส้น แนวนอน1เส้น เอาแบบที่
แนวนอนแค่
ใช่ค่ะ แค่1เส้นค่ะ เตรียมตัวนับ1 2ทำแบบคุณครูเลย
เสร็จแล้ว
โอเค ใน บนแนวนอนนี้นะคะในช่องนี้นะคะ ช่องนี้นะคะ ให้ เพอร์ลี่ วาดรูปอะไรก็ได้ยกตัวอย่างเช่นคุณครูวาดวงกลมคุณครูวาดสามเหลี่ยมคุณครูวาดดาว น้องวาดอะไรก็ได้ลงไปเป็นตัวแทนของแต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละช่อง นับหนึ่ง นับสอง เสร็จยัง แล้วนับทำเร็ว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  ที่นั่นอากาศเย็นไหมอ่ะ
ตอบด้วยเสียงลูก
กรุงเทพอากาศเย็นไหมนะ
คุณครูเขา
เย็นค่ะ
เย็นเหรอคะโหอาบน้ำบ้างยัง <laughs> อาบน้ำกี่วันกี่ครั้งเนี่ยต่อวันอ่ะ เมื่อเช้าอาบยัง
อาบแล้วค่ะ
อาบแล้วนะคะ แล้วตอนเย็นจะอาบไหม <laughs> ที่นี่อากาศหนาวมากเลยค่ะเมื่อเช้า12 องศา เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคเสร็จแล้ว ใต้บรรทัด ใต้แนวนอนนะคะใต้แนวนอนคุณครูเปลี่ยนสีก่อนเป็นสีอะไรดีนะ เอาสีม่วง ใต้แนวนอน รูปวงกลมน้องเป็นรูปอะไรอะช่องแรกของน้องอะ
หัวใจ
โอเครูปหัวใจอ่ะคุณครูเปลี่ยนเป็นรูปหัวใจได้ไหม เรียนแบบน้อง รูปหัวใจใช่ไหมคะ โอเครูปหัวใจฮ่าฮ่ารูปหัวใจ โอเค รูปหัวใจ คุณครู จะเขียน คุณครูจะเขียนเลขหนึ่งอุ้ย ทำไมมันใหญ่อะ โอเคคุณครูจะเขียนเลขหนึ่งลงไป แล้วคุณครูก็จะเขียนเลขสองลงไป แล้วคุณครูก็จะเขียนเลขสามลงไป หมายความว่าอะไรหมายความว่าในช่องรูปหัวใจเนี่ยเราต้องร้องสามท่อนนี้ เรียงกันเลย โอเคป่ะ แล้วช่องที่สองน้องเป็นรูปอะไรคะ
ดอกไม้
ว้ายไม่มีดอกไม้อ่ะ <laughs> คุณครูไม่มีดอกไม้อ่ะคุณครูลบว่าเป็นดอกไม้ ดอกไม้ ลบแล้วแล้วก็วาด ลบ เป็นดอกไม้ใช่ไหม ดอกไม้ โอเค ดอกไม้ อ่ะ ดอกไม้ของคุณครูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คุณครูไม่มีทักษะการ <laughs> คุณครูวาดรูปไม่เป็นเลยอ่ะร้องเพลงเป็นได้อย่างเดียว โอเค เพราะฉะนั้นท่อนนี้ ช่องนี้ช่องดอกไม้เราจะต้องร้องท่อนไหนบ้างนะ ร้องท่อนที่สี่ใช่ไหมคะ ร้องท่อนที่ห้าใช่ไหมคะ แล้วร้องท่อนไหนอีก ร้องท่อนที่หกเปล่า ร้องท่อนที่หกใช่ไหม ร้องท่อนที่หก แล้วเมื่อกี้น้องจำได้เปล่าว่ามันมีดนตรีด้วยนะ ใช่ปะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะลองเปิดเพลงจากตรงนี้ แล้วน้องลองฟังดูนะว่าน้องได้ยินเสียงเพลงของคุณครูไหมนะคะ ฝนตกไหม โอเค อ่ะคุณครูเปิดแล้วนะ ได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเหรอ ไม่ได้ยิน ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนะคะโอเค คุณครูอยากให้น้องทำแบบนี้อันนี้มันอาจจะยากนิดด่านนี้สำหรับวันนี้ด่านนี้ยากที่สุดเลย ด่านนี้นะคะยากที่สุดเลยเพราะว่าเรากำลังจะสังเกตว่า แต่ละช่วงแต่ละช่องที่เราทำกันเนี่ยเราต้องร้องท่อนไหนบ้าง โอเคไหม ฟังดีๆนะ โอเคก่อนที่จะร้องคำว่าท่อนที่หนึ่ง ก่อนที่เราจะร้องท่อนที่หนึ่งอ่ะ เราได้ยินเสียงดนตรีไหม
อืม
ได้ยินเสียงดนตรีเพราะฉะนั้นคุณครูจะเขียนลงไปว่า ดนตรี โอเคปะ คุณครูจะเขียนลงไปว่าดนตรี น้องก็เขียนตามได้
ต้องเขียน หนูเขียนข้างบนหัวใจ
ใช่ค่ะด้านข้างบนหัวใจก็ได้ค่ะ โอเคพอเรา ฟัง พอเราได้ยินดนตรีใช่ไหมคะดนตรีจบเราจะร้องท่อนที่หนึ่งใช่ไหม ร้องท่อนที่หนึ่งไปเรื่อยๆ
แล้ว คืนนี้คงเหงากว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ
อันนี้คือท่อนที่เท่าไหร่ ก็คิดถึงเธอท่อนที่เท่าไหร่
สองค่ะ
ท่อนที่สองค่ะเพราะฉะนั้นจากท่อนที่หนึ่งเราจะไปร้องท่อนที่สองต่อเนื่องเลยนะ
อยากรู้ว่าเธอเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้
โอเค จากท่อนที่สองไปหาท่อนที่สาม จากท่อนที่สองไปหาท่อนที่สามร้องต่อกันเลยนะที่รัก แปลว่าอะไรคุณครูจะขีดสัญลักษณ์แบบนี้ ฟืบ ให้ร้องต่อเนื่องเลย เช่นเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอสัญลักษณ์แบบนี้เราจะร้องยังไงตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไปแบบไม่ตั้งใจเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ โอเคไหม ไหนน้องลองร้องสิคะ ก็คิดถึงเธอไปท่อนที่สอง
ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจเท่านั้น เท่านั้น
โอเคเท่านั้นเท่านั้นแค่อยากจะรู้ต่อเลยเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ ลองสิคะขอใหม่อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
ตั้งแต่
ตัวฉันเอาตัวฉันตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไปหนึ่งสองสาม
ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้น
โอเคคำว่าเท่านั้น คำว่าเท่านั้นของน้อง คำว่าเท่านั้นของน้อง ยาวเกินไปเพราะฉะนั้นคุณครูจะใส่เครื่องหมายแบบนี้ หมายความว่าเปลี่ยนสีดีกว่าเป็นสีอะไรดีนะ สีนี้แล้วกัน ม่วงแล้วกัน ลบ เป็นสีม่วงนะ แล้วก็วาด เท่านั้นเท่านั้นคือแค่นี้ หมายความว่า สั้น เท่านั้น เท่านั้นแรกมันยาว แต่เท่านั้นที่สองมันสั้นนะ โอเคไหมคะ ขออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามตัวฉัน
ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้น แค่อยากจะรู้ว่าตรง
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งขอสั้นกว่านั้นเท่านั้น โอเค อันเนี้ยมันคือ เท่านั้น มันคือ หนึ่งสองสาม เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากอันเนี้ยแค่ตึ้งเดียวแค่นั้นเอง โอเคไหมอีกที หนึ่งสองสาม ตัวฉัน
ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้น
แค่อยากจะรู้
รู้ว่าตรงที่เธอยืน
อีกทีหนึ่ง อีกครั้ง
ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น
แค่
โอเค
มี
ดีขึ้นขอทำแบบเนี้ย3 รอบ เริ่ม ที่เดิมเลยค่ะที่รัก ที่เดิมเลย
ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น
โอเค
มี
รอบที่หนึ่งจบไปแล้วขอรอบที่สอง
ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น
เที่ยวที่สาม
ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมี
โอเค
คน
ดีมากเลยอ่ะ
เยี่ยมเลย
ดีมากเลยที่รัก ทีนี้อ่ะเพื่อความ มั่นใจมากขึ้นอ่ะ ร้องตั้งแต่ท่อนที่หนึ่งถึงท่อนที่สามเลยได้ไหมอ่ะ อ่ะสุดท้ายสุดท้าย สุดท้าย เตรียมตัว หนึ่งสองสาม
ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไปแค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
เย้ เก่งมากเลย อ่ะเดี๋ยวคุณครูเอา stop share ก่อน เดี๋ยวนะ ทั้งหมดที่เราเขียนกันไว้เนี่ย มีอยู่ในเนื้อเพลงน้องแล้วใช่ไหมคะ ใช่เปล่า เพราะว่าที่คุณครูถามแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาเนื้อเพลงที่น้องมีอยู่อ่ะ มาต่อเนื่องกันในครั้งต่อไป เราจะเจอกันวันไหนดีนะ
วัน ครูได้วันไหนครับพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ
พรุ่งนี้ได้ใช่ไหม
หรือว่าให้มีเวลา วันหรือวันอาทิตย์ไหมครับ
เออได้วันอาทิตย์เผื่อจะได้ให้น้องไปซ้อมก่อนวันหนึ่งเนาะ โอเคถ้างั้นเป็นวันอาทิตย์วันอาทิตย์วันอาทิตย์เดี๋ยวนะวันอาทิตย์
ได้ครับ
วันอาทิตย์คุณครูขอดูคิวแป๊บหนึ่งนะคะ วันอาทิตย์17นะคะ วันอาทิตย์ที่17คุณครูได้ตอนเช้าน้องตื่นกี่โมงอ่ะ
ประมาณ10 โมงครับ
โอเคตื่น10 โมง
ถึง 9 โมงประมาณนี้ครับ9 โมง10 โมง
9 โมง 10 โมงใช่ไหมคะ สมมุติว่าเราเรียนกัน9 โมง ครึ่ง ถึง 10 โมงครึ่ง
9 โมง
จะเช้าไปไหม
เช้า เช้าไปครับครูครับเตรียมตัวไม่ทัน
เช้าไป โอเคเช้าไปนะคะเช้าไปถ้างั้นก็ต้องเป็นบ่าย3
บ่ายสามได้
โมงครึ่ง เนาะ3 โมงครึ่งถึง4 โมงครึ่ง
.30ได้ครับครู
เนาะโอเคค่ะถ้างั้นเราก็ standby กันสัก3 โมง 15นะคะคุณพ่อ
ได้ครับ
เนาะแล้วก็เราเริ่มเรียนกันสักประมาณ3 โมงครึ่งถึง4 โมงครึ่งนะคะ
ได้ครับครูครับ
โอเค สิ่งที่จะต้องเตรียมมาเอาใหม่สิ่งที่ เพอร์ลี่จะต้องไปซ้อมให้คุณครู หนึ่งก็คืออ่านคำให้คล่องได้ไหมคะที่รัก ให้คล่องกว่าวันนี้ ได้ใช่ไหมคะสองไปฟังเพลงนี้ ฟังหนึ่งรอบร้องตามหนึ่งรอบนับเป็นหนึ่งเซต นับเป็นหนึ่งชุดนะ
อ่ะ สรุป
ฟังหนึ่งรอบฟังเพลงนี้หนึ่งรอบร้องตามในใจก่อน แล้วก็ ร้อง หนึ่งรอบ นับเป็นหนึ่งชุด คุณครูอยากได้วันละ3 ชุด ได้ไหมคะ
ได้
ได้นะคะโอเค แล้วก็วันอาทิตย์ที่เราจะเจอกันยังมีเนื้อเพลงนี้อยู่นะในมือนะคะเพราะว่าเราจะต้องมาต่อกันที่ช่องดอกไม้ โอเคเปล่า เราต้องมาต่อกันที่ช่องดอกไม้แล้วเรายังมีช่องที่3อีกช่องที่3น้องเป็นรูปอะไรอ่ะ
ดาวค่ะ
โอเครูปดาวเหมือนคุณครูเลยเพราะฉะนั้น น้องเตือนคุณครูด้วยนะ <laughs> น้องเตือนคุณครูด้วยนะคะว่าแต่ละช่องน้องเป็นรูปอะไรนะเพราะว่าบางทีคุณครูสอนหลายคนคุณครูก็จะลืมโอเคไหม โอเคไหมคะ นะเราจะได้ช่วยกันนะคะโอเควันนี้เก่งมากเลยเป็นไงบ้างคะเรียนออนไลน์ร้องเพลงออนไลน์สนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกนะคะแล้วตอนแรกเขินเหรอ ตอนแรกเขินเหรอ ใช่ปะเขินใช่ปะ เขินใช่ไหมคะโอเคไม่เป็นไรก็เป็นเรื่องปกติเนาะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติเลยค่ะที่รักที่เราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกใช่ไหมคะเราก็จะต้องเขินกันแบบนี้แหละแต่ตอนนี้ไม่เขินแล้วใช่ไหมคะ ไม่เขินแล้วใช่ไหมที่โรงเรียนของน้องก็เรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ ใช่ โอเค เพราะฉะนั้นการเรียนออนไลน์มันเป็นสิ่งที่ ธรรมดาธรรมชาติมากเลยใช่ไหม โอเคป่ะ สบายๆนะคะเอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ เราจะ จบกันแค่นี้นะคะจบชั่วโมงกันแค่นี้อย่าลืมไปซ้อมให้ครูด้วยต้องทำอะไรบ้างนะ สุดท้ายละ
คุณชวน
การบ้านน้องอ่ะ
อะ ไปฟังเพลง หนึ่งรอบ
หนึ่ง
แล้วก็ แล้ว ก็
แล้วก็ <laughs> อะไรล่ะ
จบ
แล้วก็อ่านคำว่าเปล่า อ่านคำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่เพอร์ลี่ร้อง ต่อไปจากนี้นะ ถ้าเพอร์ลี่จะร้องเพลงอะไรนะคะ เราจะใช้วิธีการแบบเดียวกันเป๊ะเลยในการฝึกเพลงนั้นๆ โอเคไหม นะคะเอาล่ะ ขอให้กลับไป ซ้อมเพลง โอเคไหมคะ แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์เราเจอกันใหม่ โอเคไหม นะคะ โอเค อ่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดี บ๊ายบาย สวัสดี
สวัสดีครับครูครับขอบคุณคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
โอเค